ฮัลโหล
ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
โอ้เยี่ยมเลยแฮกมันมันบินเก่ามากจับมัน นี่เราจับมัน
ไม่ได้เมื่อกี้ลองจับแล้ว
จับได้จับได้นี่ไง เอาจับไม่ได้เหรอ
เอากรงขังแม่งดีกว่า
เอาค้อนตีอ่ะเอาค้อนตีลองเอาค้อนตีตัวนี้ดูดิเอาค้อนทอมาตีอ่ะ
เอาค้อนไปไหนแล้วอะ
นี่นี่นี่ค้อนอยู่นี่ค้อนอยู่นี่ ไม่กูเห็นตัวแฮกขยับได้วะมันไส้วะ นี่แฮกแฮกตัวนี้ แฮกอยู่ไหนอ่ะ เอาเอาหาย
หาหายเจอดิ
<laughs> นี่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 ดูนี่ดูนี่ อย่ายุ่งกับตัวละครฉันมันมีอันนี้ด้วยแฮกสนใจทำอาหารเปล่า
อ่ะได้จ้ะ
นี่ไง เอาละ เชฟแฮก
มันจับคนได้ไหมมันจะไปปั่นในนี้
จับได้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 
อ่าฮะ
จับจับคนง่ายเลยอ้าวยุ่งยุ่งกับตัวละครฉัน no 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 อืม เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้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 
อันนี้ต้องโยนทิ้ง
อยู่ no no no
ไปปั่นพี่เจ้าเชื่อผมอร่อยแน่
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้
โอ้โห
เอาเลยแฮกหมุนเอาเลย เอาน้ำลงก่อนไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหไม่ ไม่ต้องจริง
ต้องเอาน้ำลงก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเออเออ
เอากล้วยไปก่อน
<laughs> แล้วก็ใส่กล้วยเพิ่ม
ให้มันจมน้ำในนั้น
นะอะไรอ่ะ
อันนี้มะม่วง
<laughs> มันคือขนมปังไม่ใช่เหรอ
ขนมปังขนมปัง
ไม่ได้แฮกใส่ไข่ด้วยแฮกไข่ไข่ <laughs> เละเละเละ เฮ้ยก็เป็นไข่ขาวไปแล้ว ใส่เนื้อด้วยใส่เนื้อด้วย
อู้
เอ๊ะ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 ไม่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 
นี่มัน เขาปั่นขวดโค้กด้วยนะพี่เจ้า
ไหน
ปั่นขวดโค้กด้วยนะ ดูดิ เนี่ย เอาโค้กไปปั่น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแฮกไม่ได้แล้ว แฮกต้องลองนะอย่างนี้ อืมนะ แฮกเป็นคนทำแฮกต้องลองกินแล้วอย่างเงี้ย เอาหมดเลยไหมเต็มแก้วไหม
เออ
เดี๋ยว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 พึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
หิว
เดี๋ยวพึ่ง
หิว
เดี๋ยว
หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิว หิว <chuckles>
มันเยอะจัง แก้วเนี่ยเอาไว้บนไว้บนอ่านี่นี่ข้างบนข้างบน อ่า ไหนอ่ะ <laughs> นี่นี่ แฮกเอาไว้อีกเอาไว้อีกเอาไว้อีก
อ่ะ
มานี่มานี่มานี่เอาแล้วได้เวลาปั่นเนื้อคน ไปไหนมานี่มานี่ มานี่ไอเบคอนน้อย <laughs> มานี่เลยเออเอาเอาแฮกยาแฮกยาแฮกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งแฮกเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง มันต้องทรมานอย่างโหดเหี้ยม เอาออกก่อน ออกก่อนเออออกก่อนอ่าเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เฮ้ยอุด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 เฮ้ยเฮ้ยอุดอุดอุดอ่า
เฮ้ยมันจะขึ้น
เฮ้ย อ่าแล้วนี่มาไงนี่
ไม่รู้มันบินได้
อ่าเฮ้ยเอา
กดเข้าไปได้มั้ย
อย่าแฮกไปไม่ได้แฮกแฮกแฮกมา no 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 ของที่เดิมเออเออเออพยายามพยายาม เฮ้ย ลงไปอย่าดื้ออย่าดื้อ no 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 no
มันจะต่อตัว
เฮ้ยมีปลาลูกดอกด้วยว่ะ โอ้โหไง โอ้โหแม่นจัด นี่ คมคม มันจับคนมาใส่ได้อะแฮกตรงเนี้ย เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยอย่าอย่าออกอย่าออกปิดปิดทันไหมเนี่ย
อะไร
ทำไมมันหมุน
<laughs> มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เห็นนานแล้วเนี่ยโดน เฮ้ยอันนี้แหละ
เฮ้ยอันนี้ตัว เฮ้ยเอาไปอวดเอาไปอวด
เอ๊ะ
<laughs> ต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละ นี่ตั้งแต่แหละ <laughs> อ่า
อ่ะ
ไหนอ๋อโอเคโอเคโอเคอ่า กดเอาออกก่อน เอาน้ำออกเอาน้ำออก <laughs> เดี๋ยวแฮกเงาอะไรลง แฮกที่ไหนเอาแฮกหาย
ลูกบาสไง หาไม่เจอดิ
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ชอบหายตัวเอาเอาเอาอยู่ไหนเนี่ยเอาเอาเอา
หาไม่เจอดิ อะไรวะอะไรดำๆขึ้นหน้าจออะพี่เจ้าเป็นวะ
ไม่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 
ว่าอะไรอ่ะหนึ่ง
แฮกพี่มีปืนว่ะ
มันยิงไงอ่ะต้องหาอะไรใส่ไปอะคนหรือเปล่า
เนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ไม่เนี่ย
ไหนวะ
ไอ้ซอก ว้าว <laughs> ขึ้นมาขึ้นมา รู้มากอะรู้มากก็เข้าไปรู้มากก็เข้าไปฮะรู้มากเข้าไป ไอ้นี่เป็นปืนอันนี้เว้ยมันเอาไว้ยิงเว้ย เนี่ยอ่ะ ขึ้นมาดีๆไหม นี่ไง เฮ้ย ได้เลยแฮกเออไปเลย ขอแม่นแม่น
แค่ใส่กระสุนก็ไม่แม่นละ
อ่ะ
อุ๊ย เลื่อนรถด้วยเมื่อกี้ แล้วตัวพี่โจอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ ไปหาตัวพี่ทำไม
ผมต้องหาให้เจอ จะเอาไป ปั่น
เย้ อ๋อ ไม่ถึง เอาค้อนทอไล่ตีไล่ตีคนน่ะมันจะตัว ย่อลงอ่ะ
เอ้ยอันนี้ดีกว่า
เอ้ยนี่ตัวอะไร นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยตัวใหญ่แล้วเจ๋งมากไหมวะ อืมตัวใหญ่แล้วเจ๋ง <laughs> แม่งร่อนเลย เฮ้ยโอ้ ได้เลยแฮก เดี๋ยวพี่หาแป๊บมันมีมันมีกี่อันวะมันต้องมีหลายอันดิเออ
คนละแมป
เอาเราวะมานี่ได้ไงเอ้า เฮ้ยแฮกพี่มีอาวุธแล้วพี่จะสู้แฮกได้นี่เอง
ใช่ไหม น้องไก่ไม่เอาอ๋อ
<laughs> กูบวบเขาหน้าเขาให้ <laughs> ไม่ทำอะไรกับคนได้ปะ
ไม่น่าได้ไลท์เซเบอร์ เอา ปืน <coughs>
อย่า
ขโมยเบคอน
เอา
ขโมยเบคอน
เอา
ไม่
กิน
อันนี้ไม่ใช่ผมแล้วพี่โจอืมเอามาดิจะยิงทิ้ง
กินไหม <laughs> หักหักคอหักคอลุมต่อยลุมต่อยมันโกรธมาก แฮกมีรถบังคับด้วยแฮก
ไหน
นี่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  กดต้องเปิดไงกดเปิดกดเปิดปุ่มเหรอ
มันไม่ได้
โอ้นี่ไงนี่ไง
เอาได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้
ได้ได้มันต้องได้ดิ
นี่นี่อยู่นี่อันหนึ่ง
มันขับไงอะ
เฮ้ยตก ไม่ตก ไอ้นี่นี่ของผมได้ละ
เฮ้ยเอาว่ะ เย็ดโดเย็ดโลเย็ดโดเดี๋ยว
ไอ้ใจะเย็นกำลังขับได้
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไปไหนแล้ววะน่ะ
อ่า ได้แล้วได้แล้ว
ถอยหลังเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวถอยหลังเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายขวาหน่อย
เย้
ติด
ทำอะไรนี่
อุ้ยอุ้ย
<laughs> เอ้ย ลูกโป่งทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ยเลิกเล่นดิรถคันเนี้ยหมั่นไส้ว่ะ
อย่า
เออ
หนี ไปหามองไม่เห็นหาอยู่ไหนอะ นี่
อืม เออ
ทำหนีแล้ว
อืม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  อันนี้
ที่ปัดตัวผมไปตาย
ไอ้เก้ยเออ เรียบร้อย
ไม่เป็นไรจับได้
no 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 อืมนั่นแหละอืม เฮ้ยมีคนโดนขังด้วยเว้ย ว่าไง
เอ๊ะแสดงว่าโดรนอันนี้ต้องขับได้ดิโดรนที่บินอยู่ อันที่มึงขับก่อนอันนี้แน่เลย สีเหมือนกันเลย
เอาใส่เอาใส่คืนนะ
นี่ไงน่าใช่ อ่าใช่ด้วยพี่เจ้า
ฮะ
ผมบังคับโดรนได้ด้วย
ไหนอะ
นี่ไงลองดูดิข้างบน บินลงไงโดรน
หน้ามึงนี่แบบ <laughs> อ๋อ
ทำไมบาร์ฟเองบ่อย
เออ <laughs> ไอ้เหี้ย
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.